แต่ละแถวจะขึ้น2กลีบแบบนี้ นอกนั้นจะเป็น3กลีบหมดนะคะ ก็ลงไป พันหัวเข็มลงไปคาไว้2แล้วก็โซ่2นี้มันเป็น 1F แล้วใช่ไหม อันนี้ก็อีก1แล้วก็คาไว้ เสร็จแล้วก็ลงเนี่ยใช้ขาร่วมกันเห็นไหมคะ ใช้กลีบร่วมกันลงที่จุดเดิม 2ครั้ง ปล่อยออกทีละ2ห่วง ไม่ต้องดึงหลักขึ้นมานะคะ ไม่ต้องดึงหลักขึ้นมาพอผ่านจากรูมาก็ปล่อย2ห่วงเลย กระเป๋าจะได้ไม่เป็นรู ข้าม2หลัก ลงหลักที่3ดึงขึ้นมาเนี่ย พอผ่านเข็มมาปุ๊บก็ปล่อย2ห่วงเลย ลงไปผ่านเข็มมาปุ๊บก็ผ่านหลักมา ก็ปล่อย2ห่วงเลย ให้ขามันสั้นๆค่ะ เสร็จแล้วก็รวบทั้งหมดมันจะมีอยู่6หลัก 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ดึงล็อกไว้ ก็ได้อีกกลีบหนึ่งนะคะ พอมองออกหรือยัง มันจะเป็นกลีบด้านบน1แล้วก็ด้านล่าง2ด้านบน1แล้วก็ด้านล่าง2อย่างนี้ มันจะเป็น3กลีบ แต่ตอนเราขึ้นต้นนะเราขึ้นต้นแค่2กลีบ กลีบนี้กับกลีบนี้ แล้วพอต่อไปก็เป็นกลีบบนแล้วก็กลีบนี้ กลีบบนแล้วก็2กลีบ เราก็จะถักอย่างนี้ไปจนรอบค่ะ ดูอีกทีนะ ทีนี้กระเป๋าทั้งใบก็จะเป็นลายนี้ เนี่ยพอผ่านเข็มมา พอผ่านห่วงมาก็ผ่านหลักมา <laughs> ว่าผิดว่าถูก ผ่านหลักมาขึ้นมาปุ๊บก็ปล่อยออก2ห่วงเลย ปล่อยออก2ห่วง นี่ พันหัวเข็ม ข้าม2หลักลงหลักที่3เนี่ยคิดดูสิ เป็นไหมพรมอ่ะไม่เจ็บมือนะ แต่ตอนที่ถักกระเป๋าเชือกล่มอ่ะ ถ้าใครเอาลายนี้นี่แบบสุดๆ <laughs> กับลายตัวหนอนก็สุดๆ ประเภทที่พันหัวเข็มเนี่ย พัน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 ไป7 8 9รอบ หนอน9รอบ หนอน9รอบก็ต้องพัน9รอบ เสร็จแล้วควักลงไปปุ๊บ แล้วก็ต้องดึงให้ผ่านเนี่ย9รอบที่เราพันไว้เนี่ย ดึงให้ผ่านขึ้นมาเป็นลายตัวหนอน แต่ว่าถ้าเป็นไหมพรมมันจะดึงแบบนั้นไม่ได้ ถ้าเป็นเชือกล่มมันดึงได้ค่ะ มันจะเป็นเชือกล่มมันแข็ง แล้วมันจะเป็นเกลียวเกลียวกลมๆสวยมาก แล้วมันก็ดึงผ่านได้ แต่ไหมพรมมันมีความอ่อน มันผ่านไม่ได้ ดึงผ่านไม่ได้ นี่ก็จะได้ลายแล้วนะคะ ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ถ้าวัยรุ่นแล้วไม่ชอบลายแบบนี้ก็ ถักเหมือนป้าว่านะคะ ถัก X ไปทั้งใบเลยก็ได้ ก็ใส่เชือกฟางไปแล้วก็ถัก X ไป ใส่เชือกฟางไปก็ถัก X ไปแบบนี้มันก็จะได้กระเป๋าลายเรียบๆ แบบวัยรุ่นเขาจะชอบแบบเรียบๆนะคะ แล้วเขาก็ กระเป๋าเขาจะเรียบๆ แต่ว่าเขาจะเอา พวงกุญแจ รูปภาพอะไรของเขานะคะ มาห้อยให้มันรกเอง <laughs> กระเป๋าเรียบ แต่ว่า <laughs> กระเป๋าลูกก็เป็นอย่างนั้นแหละ ตอนซื้อกระเป๋ามาซื้อเรียบเรียบ แต่พอห้อยอันนั้นอันนี้ลงไปเป็นหกหกเป็นลุงลังคือเก่า สรุปแล้วไม่รู้จะชอบแบบเรียบหรือแบบรกกันแน่ นินทาลูกอีกแล้ว ลายมันก็จะเหมือนเดิมนะคะ ถักกระเป๋า เชือกล่มก็ลาย ถ้าได้ลายแล้ว มันจะยากแต่ตอนขึ้นต้นขึ้นลาย พอได้ลายแล้วมันก็ไม่ยากแล้ว คราวนี้มันก็เหลือแค่ความอดทน เพราะว่า เชือกก็แข็ง ดึงก็ต้องออกแรงดึงเยอะ ถักก็นาน เนี่ย ต้องอาศัยความอดทน แต่พอดัดแปลงเป็นไหมพรมแล้วโอเคเลยค่ะ นุ่มๆ พอก้นมันแข็งแล้วเนี่ย ตัวกระเป๋าไม่จำเป็นต้องแข็งก็ได้เนาะ แล้วแต่เรานะ แต่ป้าว่าโอเคแล้วนะ เราก็ถักแน่นๆเนี่ย มันก็ตั้งขึ้นประมาณหนึ่ง คือ เมนหลักมันอยู่ที่ก้นนี่แหละ พอเราถัก ถ้าเราถักเป็นเฉพาะไหมพรมอย่างเดียวอ่ะ ก้นมันชอบอ่อน อ่อนแล้วมันไม่อยู่ทรง อันนี้ตั้งขึ้นมาโอเคแล้วนะคะ ก็ได้ลายแล้ว ก็ถักไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ดูนะ เอาอีกทีนะคะ โซ่สอง ลง ควักขึ้นมา ปล่อยสองห่วง พันหัวเข็ม ลงไป ควักขึ้นมา ปล่อยสองห่วง พันหัวเข็ม ลงไปช่องเดิม กลีบเดิมใช้กลีบร่วมกัน ปล่อยสองห่วง พันหัวเข็ม ข้ามสอง ลงหลักที่สาม ปล่อยสองห่วง ลงอีกที ไม่ต้องดึงขึ้นมา พอผ่านหลักขึ้นมาก็ปล่อยสองห่วงเลย แล้วก็มีอยู่6ห่วงลอดหมดเลย แล้วก็ล็อกไว้ จบอีกหนึ่งกลีบ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ถักไปจนรอบค่ะ คราวนี้พอถักมาสุดแถวแล้วนะคะ หลักสุดท้ายมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะคะ เราดูหลักเริ่มต้น ตอนที่เริ่มต้นเราเริ่ม2กลีบใช่ไหม มันก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ พอ2กลีบพอถักต่อมามันจะเป็น3กลีบ3กลีบมาเรื่อยๆจนรอบใช่ไหมคะ พอหลักสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็น4กลีบค่ะ ดู ขึ้นต้นก่อนนะคะ 3กลีบแรกมันจะเหมือนเดิมค่ะ ก็ โซ่2ลงที่มุม ก็ได้1กลีบ แล้วก็ลงกลีบที่2ก็เหมือนเดิมค่ะ ควัก2ทีนะ ก็เหมือนเดิม กลีบที่2ยังเหมือนเดิมนะคะ กลีบที่3ก็เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ามันมาชนที่จุดเริ่มต้นแล้วนะคะ กลีบที่3เราจะลงที่จุดเริ่มต้นเนี่ย กลีบที่ขึ้นต้นเนี่ย 3กลีบแล้ว คราวนี้กลีบที่4กลีบที่4เราลงบนนี้ค่ะ ตอนที่เราขึ้นต้นเราขึ้น2กลีบใช่ไหมคะ1 2อย่างเงี้ย เราลงบนหัวกลีบที่2เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะ ตรงช่องเนี่ย เห็นไหม ด้านบนนะคะ โซ่ที่ล็อกตรงที่ล็อกกลีบไว้นั่นแหละ ลงไป1แล้วก็ลงอีก2ก็จะเป็น4กลีบ เห็นไหมคะ ตอนจบมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา คือมันมี4กลีบ 1 2 3 แล้วก็4ก็จะได้มา8ห่วง พอได้8ห่วงแล้วเราก็ดึงลอดทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ล็อกไว้ เสร็จ1แถวค่ะ นี่เห็นไหม ถ้าใครกลัวที่เราจะหลง พอเราขึ้นแถวใหม่นะคะ เราก็ทำเครื่องหมายไว้ ถ้าใครมีเข็มกลัดก็ใช้เข็มกลัดเอานะคะ ป้าก็แบบบ้านๆของป้านี่แหละก็ <laughs> ไหมแน่ เย็บแน่ห้อยไว้เอียงกับว่าไป ถ้ากลัวจะหลงเราก็ทำตำหนิไว้ว่านี่จบแถวตรงนี้นะ เนี่ยได้1แถว เห็นไหมคะ มันตั้งขึ้นแล้ว ลายนี้ประมาณ น่าจะประมาณเซนครึ่งได้อะค่ะ แต่ละแถวนะ เซนครึ่งได้เนี่ย ตั้งขึ้นแล้ว เสร็จแล้วแถวต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ มันก็จะเหมือนแถวแรกนั่นแหละ ขึ้นต้น โซ่2แทงลงไป ดึงขึ้นมา ปล่อย2ห่วง พันหัวเข็ม ลง เวลาเราลงมันก็จะเป็นเนี่ยกลมๆอยู่ หลักที่เราล็อกห่วงไว้ ล็อกกลีบ แต่ละกลีบรวมกันไว้อะนะคะ ก็ลงไป2แล้วก็เนี่ยตอนขึ้นต้นมันมีแค่2กลีบนะคะ1 2แล้วก็ล็อกไว้ ตอนขึ้นต้นก็จะขึ้นต้น2กลีบ ตอนเราขึ้นต้นรอบแรกก็2กลีบเหมือนกัน ตอนขึ้นต้นเราขึ้นต้นตรงนี้กลีบที่2แต่ตอนจบหลักมันจะมาจบตรงนี้ พอแถวต่อไปมันจะจบเฉียงไปเรื่อยๆแมนแล้วจังสิถือ <laughs> เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่2ไป ขึ้นต้น2แล้วใช่ไหมต่อไป3กลีบ ก็จะลงด้านบนก่อน1กลีบ นี่ บนหลักเสร็จก็มาใช้กลีบเดียวกันนี่กลีบร่วมเห็นไหมคะ กลีบร่วม ตอนนี้มันจะง่ายขึ้นแล้วเพราะว่าเรา ตอนที่เราทำรอบแรกเราแทงลงบนโซ่ใช่ไหมโซ่ข้าม2ลงโซ่ที่3อย่างเงี้ยแต่พอเป็นแถวที่2มันจะเป็น ลงกลางกลีบแล้ว มันจะเป็นดอกแล้วอะค่ะ เนี่ย พอ พันหัวเข็มกลีบต่อไปก็ลงกลางเนี่ยกลีบเขา3กลีบนะคะเราก็ลงตรงกลางเนี่ย มันก็จะง่ายขึ้นก็จะเป็นดอกดอกดอก ได้ครบ6แล้วก็ดึงรอบลวดทีเดียวแล้วก็รวบทีเดียวแล้วก็ ล็อกไว้ ก็จะเหมือนเดิมเห็นไหมคะคราวนี้เราก็ถัก3กลีบไปเหมือนเดิมตลอดเลย มันก็จะเป็นยังไงก็คือขึ้นต้น2กลีบ พอถักต่อไปแต่ละแถวจะมี3กลีบ แล้วก็ถักมาจนรอบพอตอนจบจะมี4กลีบ 2 3 4กลีบ พอแถวตอนจบมันก็จะกลับมา4กลีบอีกเหมือนเดิมค่ะก็ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆตามความยาวของกระเป๋าของเราเลยค่ะอยากได้สูงแค่ไหนความสูงอ่ะ ถักขึ้นไปถ้าโทรศัพท์ใครยาวก็ถักขึ้นไปสูงๆค่ะเอาจนปิดโทรศัพท์นั่นแหละนี่ใส่กระเป๋าตังได้ด้วยนะกระเป๋าตังยาวๆถ้าถักก้นกว้างๆออกไปอีกหน่อยนึงก็ จะใส่ได้ทั้งกระเป๋าตังทั้งโทรศัพท์ทั้งพวงกุญแจอะไรก็ว่าไปค่ะ ป้าก็ถักมาได้เป็นใบแล้วนะคะนี่ ป้าถักใบขนาดนี้นะ อันนั้นป้าทำเป็นแบบเฉยๆเพราะว่าเวลาถ่ายคลิปถ้าทำใบใหญ่กว่ามันจะครบรอบมันช้า ป้าก็เลยอันนั้นถ่ายคลิปเสร็จไปแล้วอันนี้ป้าไปนั่งถักอยู่ในห้องก็ถักออกมาแล้วได้แบบนี้ ลายเดียวกันแบบเดียวกันเลยค่ะก็แค่รื้อออกแล้วก็ทำให้ใหญ่ขึ้น <laughs> ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก นี่ตั้งมันจะแข็งพอดีเลยนะคะแล้วก็ลาย นี่แบบนี้เดี๋ยวป้าถอดลายออกให้ดูสักลายหนึ่งเนาะ ตอนจบที่ว่ามันจะยากๆมันจะยากแค่ตอนจบนี่คือ ตำแหน่งที่ป้า ใส่ ไหมไว้ว่ามันขึ้นต้นตรงนี้นะ มันก็ถักเหมือนเดิมแหละค่ะทีนี้กระเป๋ามันแข็งนะมันจะกดลงยากหน่อยตรงก้นมันแข็ง1กลีบ 2กลีบ 3กลีบ แล้วก็กลีบสุดท้ายเนี่ย ตอนจบมันจะเป็น4กลีบใช่ไหมตอนขึ้นต้น2กลีบแล้วตอนถักไปตลอดนะ3กลีบ นี่ค่ะ4กลีบครบแล้วก็ดึงลอดหมดเลย แล้วก็ล็อกไว้นี่คือ เสร็จจบ ป้าจะเอาสูงประมาณนี้นะคะก็คืบหนึ่งใบใหญ่อยู่ ไม่ถึงคืบหรอกประมาณนี้ ก็ประมาณว่าใส่โทรศัพท์ได้คราวนี้เราจะมาถักขอบกระเป๋ากันนะคะก็พอเราได้ลายมาแล้วเนี่ยเราก็เก็บขอบกระเป๋าอีกค่ะใครอยากได้ขอบกระเป๋าสักนิ้ว2นิ้วหรือนิ้วหนึ่งหรือครึ่งนิ้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็ถักไป ถัก X ไปตามความกว้างของขอบกระเป๋าที่เราต้องการเลยค่ะ เวลาถักขอบกระเป๋าป้าก็ขึ้น โซ่มาแล้ว1นะคะขึ้นโซ่1แล้วเราก็ลงตรงกลางดอกเนี่ยค่ะ ลงตรงกลางดอกเนี่ย ป้าจะลง2หลัก แล้วก็ข้ามตรงกลีบก็มาลงกลางดอกอีก3หลัก ถ้าจะลงให้ปากกระเป๋าตรงๆขึ้นไปเลยก็คือลง3หลักนะคะเพราะว่าตอนที่เราขึ้นต้นเราขึ้น ข้าม2หลักลงหลักที่3ใช่ไหมสรุปแล้วแต่ละช่องมันก็คือ3หลักเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้ปากกระเป๋าที่มันตรงขึ้นไปเลย เราก็ ลง x ไป3หลักเท่ากับตอนที่เราขึ้นต้นแต่ถ้าเราอยากได้กระเป๋าหุบๆลงหน่อยให้ปากกระเป๋าอ่ะมันแคบๆลงแล้วก็ลง 2x อย่างนี้ค่ะ ของป้าจะลง2 3 2นะคะคือหุบลงแต่ไม่หุบเยอะ ป้าก็จะลง 2x 3x 2x 3x อย่างเงี้ยค่ะสลับกันไปเรื่อยๆอันนี้ 3x แล้วต่อไปก็ 2x อย่างนี้ค่ะ ปากกระเป๋าก็จะหุบแต่ไม่เยอะ ปกติมันจะเป็น3 3 3ถ้าใครชอบปากกระเป๋าที่แบบตรงๆปากใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็ขึ้น 3x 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 ไปเลยค่ะ 3x 3x แล้วพอครบรอบปุ๊บก็ จบรอบแล้วก็โซ่1แล้วคราวนี้ก็ x ไปเลยค่ะ x ไป 4-5 รอบเอาให้ได้ความกว้างขอบกระเป๋าที่เราชอบเลย